สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพฤษภ Taurus ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ 8 ไม้เท้า The Chariot เด็กถือเหรียญ 2 ถ้วย 3 ไม้เท้า ราชาถือเหรียญ The Star 4 ไม้เท้า 7 ดาบ เด็กถือไม้เท้า ตัวตนช่วงนี้ ค่อนข้างที่อยากจะขยัน อยากจะเพิ่มพูนความรู้ หรืออาจจะอยากจะขยายกิจการงาน หรืออาจจะไป เรียนต่อต่างประเทศ หรืออยากจะ ไปศึกษาดูงานหรือทำงานต่างประเทศ ตอนนี้ก็พยายามที่จะวางแผนการเก็บเงิน หรือตั้งเป้าหมายให้ได้ตามที่ตัวเองต้องการในอนาคต การเรียนการศึกษาช่วงนี้ค่อนข้างจะขยับขยาย อาจจะ ดูมีคะแนนที่สูงมากขึ้น เกรดสูงขึ้น หรืออาจจะดูเป้าหมายที่วางเอาไว้ใกล้ที่จะประสบผลสำเร็จแล้ว สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่อาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิทยาการจัดการ การเงิน การบัญชี การบริหาร การบริหารและการบัญชี วิศวกรรมศาสตร์ ทางด้านภาษาศาสตร์ หรือทางด้าน ศิลปวัฒนธรรม ศิลปกรรมศาสตร์ การงานอาชีพ งานค่อนข้างจะขยับขยาย อาจจะมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศ หรืออาจจะได้ไปแลกเปลี่ยน ศึกษาดูงานยังต่างประเทศ หรือต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะต้องไปได้ใช้ภาษาที่แตกต่าง หรือเจอวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน การงานอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต ไกด์ มัคคุเทศก์ นักประชาสัมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ทางด้านการท่องเที่ยว หรือนักออกแบบทางด้านการท่องเที่ยว นักการเงิน นักบัญชี นักวางแผนทางการเงิน นักการธนาคาร นักวิเคราะห์ นักเก็บข้อมูล นักสถิติ นักวิจัย นักวิชาการ นักวางแผน การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำหรือเงินประจำ ค่อนข้างเพียงพอกับการใช้จ่าย มีเงินเหลือเก็บ แล้วก็เป็นคนที่วางแผนการใช้เงินเก่งมาก ค่อนข้างจะมีเป้าหมายในการใช้เงิน ส่วนของโชคลาภ มีโชคทั้งจากการเสี่ยงและการลงทุน แต่ก็ไม่ควรจะเป็นจำนวนเงินที่เยอะหรือมาก เพราะว่าจะไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย อาจจะมีสิ่งของบางอย่างที่ เคยอยากจะได้แล้วยังไม่ได้ซื้อ แต่เป็นของที่ไม่จำเป็น ถ้าเป็นไปได้ก็ ควรจะประหยัดแล้วก็วางแผนการใช้เงินในสิ่งที่ควรมากกว่า สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท แล้วก็อาจจะมีบ้างในเรื่องของการตึงคอบ่าไหล่หลัง อาจจะมาจากการยกของหนัก แต่ก็ไม่ได้ทำให้ มีอาการที่เจ็บป่วยทางร่างกายหนักหนาอะไร แค่คลายกล้ามเนื้อหรือบรรเทาอาการเจ็บปวดแล้วก็จะหายไป ความรักคนโสด ช่วงนี้อาจจะพบเจอกับคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิที่มากกว่า หรืออาจจะน้อยกว่าไปเลย หรืออาจจะดู สูงกว่าหรือด้อยกว่า ค่อนข้างจะดูท้วม ดูภูมิฐาน หรืออาจจะดูมีเงิน หรือมีฐานะมั่นคง ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ดูเหมือนอาเซีย หรือค่อนข้างจะมือเติบ ใจโตประมาณว่าใจดีใจใหญ่ชอบเปย์ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะเป็นคนชาติเดียวกันก็ได้ แต่อาจจะไปเติบโตต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็จะได้แค่ดูดูใจกันไปก่อนยังไม่ได้คบหากันแน่นอน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ช่วงนี้ก็มีในเรื่องของปากเสียง มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องที่ไม่ควร อาจจะเป็นไปได้ว่าคุยกันเรื่องงานแล้วก็ไม่ถูกคอกัน